การ์ตูน Lovely Sakura เรื่องสั้นตอนเดียวจบ ตอนพี่ๆผูกเนคไทให้หน่อยค่ะ
พวกเราดูยายข้าวฟ่างขี้เซาสิ พอเห็นเป็นคาบว่างเข้าหน่อย
นั่นนะสิ นางก็เผลอหลับฟุบไปกับโต๊ะอีกตามเคย
นี่ข้าวฟ่าง ตื่นได้แล้วนะจ๊ะ เห็นไหมว่าใครมากับพวกเราด้วย รองประธานนักเรียนนะ
เอ๋แค่ฉันหลับในคาบว่างแค่เนี้ย ถึงกับไปเรียกรองประธานมาเลยเหรอ
นี่ฝันไปหรือไง มันเช้าแล้วนะ แล้วจะเข้าคลาสอยู่แล้วด้วย
อะอะไรนะ เฮ้ย ที่นี่มันไม่ใช่ห้องเรียนฉันนี่หว่า เรื่องบ้าบออะไรกันเนี่ย ถ้าเป็นความฝันทำไมเรายังไม่ตื่นสักที ที่สำคัญนะ ไอ้เนคไทแบบโรงเรียนคุณหนูเนี่ย มันผูกยังไงกัน ไม่รู้ด้วยแล้ว พันมันไปขยุกขยุยมั่วๆนี่แหละ ขอโทษค่ะ ไม่ได้ตั้งใจจะเดินชน นี่ นอกจากจะสายตาไม่ดีแล้ว ยังหลงทางอีกด้วยเหรอ เธอน่ะ ต้องให้หาแผนที่ให้ไหม มันจะเข้าคลาสอยู่แล้ว ฉันผูกเนคไทไม่ค่อยเป็นนะคะ คือจะบอกยังไงดี ไม่เคยผูกเลยค่ะ มันก็เลยขยุกขยุยแบบที่เห็น เพ้อเจ้ออะไรของเธอเนี่ยเรียนมาตั้งนาน ไปเข้าคลาสก่อนนะคะ ฉันจะเรียนทั้งสภาพนี้แหละ อะไรกันเนี่ยข้าวฟ่าง เธอเป็นอัลไซเมอร์ขึ้นมาหรือไงจ๊ะ ถ้าอยู่บ้านไม่ได้เรียนโรงเรียนประจำ มีคนใช้ทำให้ก็ว่าไปอย่าง หนูผูกไม่ค่อยเป็นจริงๆค่ะอาจารย์ ดูสิคะ มันเป็นการผูกที่สู้ชีวิตมากๆ อ้าวนี่ไม่ใช่เวลาจะมาหัวเราะเยาะเพื่อนกันนะจ๊ะ ได้เวลาเข้าเรียนกันแล้ว
เพื่อน เธอก็ผูกเองมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว ถ้าจะหาข้ออ้างในการมาสายก็ให้มันเนียนกว่านี้หน่อย
เหมย ออย น้ำผึ้ง น้ำ เธอสี่คนก็ชื่อเดียวกับเพื่อนของฉันฝั่งโน้น นี่มันโลกคู่ขนานชัดๆ
เอ๋ยายนี่นี่เพ้อเจ้อไม่เลิกเลยแฮะ
อย่าบอกนะว่าลืมเรื่องนี้ด้วยน่ะ โรงเรียนเราถ้าจะจบออกไปได้ก็ต้องหาคู่ให้ได้ด้วย เธอน่ะหาได้หรือยังข้าวฟ่าง เอ๋ มันมีอะไรแบบนั้นด้วยจริงดิ ว่าแล้วเชียวว่าจำไม่ได้ เธอน่ะเหลือคนเดียวนะที่ยังขายไม่ออกรีบๆเชียว เดี๋ยวสิ จะต้องหาในโรงเรียนนี้น่ะหรอ คิดว่าจะมีแค่การผูกเนคไทเท่านั้นซะอีกที่ยุ่งยากน่ะ
ดูโน่นสิโน่นไง หวานใจของพวกเรา
นี่ไง หนังสือด้านการแต่งกาย มันต้องมีสิ วิธีการผูกเนคไทแบบที่มันง่ายที่สุด เอ๊ะอันนี้น่าจะง่ายสุดแล้ว แต่ว่าคนไร้ skill แบบเราก็ยังงงๆอยู่ดี นี่เมื่อไหร่จะเสร็จ ฉันเห็นเธอผูกเป็นชั่วโมงแล้ว ฉันจะเข้ามาอ่านหนังสือในห้องนี้บ้าง ไม่ไหวจริงๆแฮะ ฉันไม่มีพรสวรรค์ด้านนี้เลย นายน่ะ ชื่ออะไรอ่ะ ช่วยผูกให้ฉันหน่อยสิ ฉันชื่อแพนเตอร์ และอีกอย่างอย่ามาเรียกห้วนๆแบบนั้น เพราะฉันเป็นรุ่นพี่เธอ เอาเข้าไป เออ ผูกให้ก็ได้ แต่เพราะรำคาญล้วนๆเลยนะ ไม่ใช่ว่าอยากจะช่วย
อุ๊ยอุ๊ยดูสิ ผูกเนคไทให้กันด้วยอ่ะ จับจิ้นซะดีไหม
หนอย ก็แค่รำคาญ อย่ามโนกันไปเองสิ ขอบคุณนะคะพี่ ผูกสวยมากเลย ยายบ้องเอ้ย สอนไปแล้วยังผูกไม่ได้อีก มานี่มา <laughs> ดูสิคะ เหล่า FC ของเราเนี่ย มายืนรอดูทุกเช้า เสร็จแล้ว แล้วส่วนพวกเธอจะมโนไปถึงไหน ฉันกับยายนี่ไม่ได้เป็นอะไรกัน ไม่เคยคิดอยากจะเป็นเพื่อนกันด้วยซ้ำ
ว้าวว้าวไม่อยากเป็นเพื่อน ก็แสดงให้เห็นว่าอยากเป็นแฟนสินะ
ไปกันใหญ่แล้วเฟ้ย พูดไปก็ฟังบ้างสิ เขาฟัง อะไรยังไงจ๊ะเพื่อน เขาลือกันว่าเธอกับพี่แพนเตอร์น่ะ
นั่นสิ ซุ่มเงียบเหรอจ๊ะ ขายออกแล้วสินะเราเนี่ย
พี่เขาแค่มาช่วยผูกเนคไทก็เพราะว่ารำคาญเท่านั้นแหละ มันไม่ได้มีอะไรเลย ยิ่งโรแมนติกอะไรนั่นน่ะ ยิ่งแล้วใหญ่
อย่างโง่สิจ๊ะสาว อ้อยมาถึงปากช้างขนาดนี้แล้ว อย่าปล่อยให้หลุด ใช่ใช่แกล้งทำเป็นผูกไม่เป็นต่อไปนะ เขาจะได้มาจ้อแจ๊กับเธอทุกเช้า
เอาจริงดิ นี่พวกเธอกำลังหาเรื่องจับคู่ให้ฉัน ความฝันนี้มันช่างยาวนานจัง แต่ในที่สุด perfect ฉันผูกเนคไทได้สวยแล้ว อ้าว ไอเราก็ชินซะแล้วกับการที่ต้องเข้าไปผูกให้ทุกเช้าน่ะ ว้าวุ่นเลยดิทีนี้ ทำไมพี่แพนเตอร์ถึงได้มาอยู่ตรงนี้ ไม่ใช่นะคะ ก็ยังอยากให้มาผูกให้ แต่ว่ากลัวพี่จะรำคาญ ใช่ ตอนแรกมันก็เป็นแบบนั้นแหละ แต่ตอนเนี้ยมันไม่ใช่แล้วไง นี่เรากำลังฝันซ้อนฝันหรือยังไง อย่างกับประโยคสารภาพรักที่ไม่มีคำว่ารัก เฮ้ย นี่มาแอบฟังกันด้วยเหรอเนี่ย
นี่ นักเรียน นักเรียนครับ นักเรียนครับ ตื่นสักที คาบสุดท้ายเป็นคาบว่างสินะ ถึงได้หลับเพลินขนาดนี้
ค่ะ ขอโทษค่ะ นี่หนูฝันจริง ๆ สินะคะ
ไปปะไปล้างหน้าให้หายงัวเงีย เดี๋ยวครูต้องพาหลานครูเดินชมโรงเรียนอีก เขาจะมาเข้าเรียนที่นี่
เดี๋ยวก่อนนะ หลานคุณครู เขาคือพี่แพนเตอร์ ในฝั่งนี้สินะ เหมือนจัดจัด เนื่องจากพี่นี่แหละเป็นคนที่ผูกเนคไทไม่เป็น แล้วก็ผูกไม่สวยเอาซะเลยนะคะ ก็เลย create ออกมาเป็นเรื่องนี้ ขอบคุณมากค่ะ ที่ติดตามรับชม ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย